เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่ราย Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับวันนี้ก็มีอีเวนต์ประจำสัปดาห์นะผมก็คือเป็นการ์ดตัวละครประจำสัปดาห์ตัวนี้มีชื่อว่าเพียวแซนดี้นะครับผมเพียวแซนดี้ก็น่าจะเป็นตัวละครย้อมสีอีกแล้วด้วยเช่นเคยนะครับผมแต่แน่นอนว่าการย้อมสีครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ถือว่าน่าจะมาดองเพชรได้หรือว่ามันน่าหาเรามาดูกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูความสามารถพิเศษกันก่อนนะผมก็คือเมื่อตกก่อสร้างขโมย marble อ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ลบฝีพื้นที่สิ่งอัญเชิญโอเคในระยะแต้มทอย หกสิบเปอร์เซ็นต์ป้องกัน marble โอเคอันนี้ก็ชัดเจน หกสิบเปอร์เซ็นต์ยกเว้นข้ามทางจากนั้นไปยังพื้นที่ใดก็ได้ซึ่งอันนี้อืม มันรู้สึกว่า พอดูละมันมีเรื่องของการยกเว้นข้ามทางเมื่อตกพื้นที่ฝั่งตรงข้าม ยกเว้นข้ามทางแล้วก็ย้ายไปยังพื้นที่ใดก็ได้เนาะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้โซ่ตรวน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนฝ่ายเปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นไลกา ก็เป็นหุ่นกระบอก จะว่ายังไงดีคือโดยส่วนตัวแล้วผมว่ามันเป็นการย้อมสีเนาะแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรพิเศษมากเลยนะผมคือดูเหมือนโหดนะแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะมันก็แบบว่าผมให้แบบเพียวๆเลยแล้วกันมึงสู้สุสาครได้ปะแค่นี้แหละคือสุสาครแบบมึงถือว่าโคตรน่ากลัวแล้วพอมาเจออันนี้ปุ๊บผมว่า โคตรโคตรทิ้งห่างเลยนะครับผมโอเคส่วนวิธีการหาเพียวแซนดี้นะผมก็บอกเลยว่าง่าย มากๆนะครับให้คุณนะครับผมสะสมนะครับผมเจ้าของก็คือให้สะสมนะผมการ์ดเงาเพียวแซนดี้ดอกไม้อ่าแล้วก็จะมีของแล้วก็มีจดหมายนะผมอย่างละสองใบเพื่อแลกเป็นเพียวแซนดี้นะครับผมวัตถุดิบเนาะสะสมอ่าเงาตุ๊กตาสีฟ้านะผมห้าใบเพื่อแลกเป็นตุ๊กตาเพียวแซนดี้แบบระดับ S แล้วก็มาแลกนะครับผม แล้วก็มีการกลับมาอีกครั้งก็คือจะมีเทพอัคคีผีเสื้อสมุทรกับแซนดี้แบบเวอร์ชั่นโหดนะครับผมซึ่งอันเนี้ยผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันยังโหดกว่าตั้งเยอะเลยอ่ะเอออันเนี้ยผมว่ายังโหดกว่าตั้งเยอะพอไปเทียบกับอีกตัวหนึ่งก็คือผมรู้สึกว่ามัน มันเล่นยากอยู่เหมือนกันนะครับส่วนอีเวนต์ชนะแพ้ก็แน่นอนว่าคุณต้องเล่นชนะหรือไม่ก็ถ้าเล่นแพ้ก็ชนะแปดตาแพ้แปดตาโอเค ก็ถือว่าอืมได้ตาละใบอ่ะอืม โอเคก็ถือว่าชัดเจนนะครับผมโอเคก็สำหรับเวนนี้ผมรู้สึกว่า มันเป็นเว้นแบบว่าดองเพชรไว้อ่ะอ่าถ้าเกิดใครถ้าเกิดใครมีเพชรเหลือลองทำก็ทำได้แต่ผมแนะนำว่าไม่ต้องทำนะครับผมย้ำว่าไม่ต้องทำนะผมมันดูเหมือนโหดนะแต่ คือไปไปไปมาๆผมว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่สักทีเดียวนะผมอาจจะโหดตรงอัญมณีก็ได้นะครับโอเคซึ่งสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับสวัสดีครับ